ชุดแต่งกายด้วยนะคะ หกหมื่นบาทครั้งที่หนึ่งค่ะ มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ เงินเงินที่ประมูล
ในทางที่ดีที่ถูกต้องได้กับหลายๆคนเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือกับมีเดียทุกท่านในห้องนี้อีกครั้งค่ะ นะคะ แล้ววันนี้นะคะก็มีกิจกรรมที่เป็นประโยชน์นะคะ หลายท่าน
ค่ะหวังว่าความสุขวันนี้จะได้เสียตัวขอเสียงหน่อยค่ะ
เฮ้ยโจ๊กเกอร์สนอง
ห้าร้อย เดซิเบล
สนองนิดหน่อยว่ะเขาอยากเสียตัว
ตอนนี้สูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย เดซิเบล
โจ๊กเกอร์อย่ายอมเว้ย เออเออได้แค่นี้เหรอหยุดเลยหยุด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 เพลงหยุดเพลง
ขอขออนุญาตเปลี่ยนเพลงดีกว่า
เฮ้ย เออ เฮ้ย เฮ้ย เอา โอเคโอเค เอาแล้ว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 ยังไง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 เออ มาฮะ เอออันนี้อันนี้ไม่ผมอันนี้ผมว่าไม่ใช่การเต้นแล้วล่ะ พูดพูด อยู่มาหัว ช่วยด้วย น้องบอกช่วยด้วย น้องบอกช่วยด้วย นี่ เฮ้ยโจ๊กเกอร์
โอเคโอเค
โจ๊กเกอร์
โอเค
โอเคสาม สอง หนึ่งชุบปุ๊บ อ่า และผู้ชนะคือพี่ปุ๋ย
โอ้ยมีมองมองด้วย
บางทีนะ แค่ค่าเช่าชุดมันก็คุ้มแล้วล่ะนะ โอเค โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์เช่าเช่าชุดมาเท่าไหร่
เช่าชุดมาเท่าไหร่ เช่าชุดมาเท่าไหร่
ไม่ได้
พอไหมพอ
คุ้มไหมงานนี้
เอาแล้วที่เหลือ
เขาก็ซื้อบอกให้ผมว่าคุ้ม คุ้มไหมก่อนคุ้มคุ้มครับคุ้ม
เราเป็นลูกเราต้องกตัญญูนะคะ เพราะว่าหน้านี้จะสวยไม่ได้ถ้าเกิดแม่ปุ๋ยไม่แต่งให้ขอบคุณแม่ปุ๋ยด้วยนะคะ
เออเขารักกันนะเขารักกัน
แม่กับคนเท่ากัน
แต่ผมคิดว่า
ขอให้ลูกสองสาวเป็นสักขีพยานว่าเราจ่ายจริง